โอเค อันนี้ก็คือช็อกโกแลต
ครับ
ครับมันมันเป็นอยู่มันอยู่ตรงชั้นกลางของเราหรือ ground lobby นะครับ สิ่งที่เด่นของที่นี่ก็คือมันเรามีช็อกโกแลตที่เก่าที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็แพงที่สุดในโลกด้วยครับ
ครับเขาบอกว่าเวลาทานช็อกโกแลตเนี่ยจะทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น
ใช่
คนที่มาที่นี่น่าจะมีความสุขมากยิ่งกว่าเพราะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีดีไซน์ต่างๆอ่า
ใช่ ใช่ครับ อยากจะโชว์ตรงนี้ด้วย อันนี้คือเป็นเรียกว่าช็อกโกแลตเพราะว่ามันเป็นเหมือน
อ่า
laboratory พ่อครัวหรือ chocolate master ของเรา
ครับ
มันจะอยู่ในห้องนี้ เขาทำพวก statue เห็นไหมพวกลูกหมาเนี่ยลูกหมา
อ๋ออ๋อนี่ช็อกโกแลตเหรอครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเป็นหมา
ล้วนๆใช่ พวกกระเป๋าอะครับเป็นช็อกโกแลตหมดเลย
อ๋อนี่
ที่นี่เป็นจะเป็นตัว signature ของเราด้วยนะครับ คือมันจะเป็นที่เรียกว่า five element
อันนี้ก็เป็นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดิน่
ธาตุน้ำใช อันนี้อะไรแปลกๆด้วย มีอันที่มีพริกอยู่ข้างใน มี mango มี chili
มีมะพร้าวจัสมินมัทฉะหลังจากช็อกโกแลตที่สวยปกติไปแล้วอันนี้ช็อกโกแลตที่พิเศษมาก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ คือมันหมดแล้ว แล้วพอดีว่าประมาณ
ๆครับ
ยี่สิบ ปีที่แล้ว เขาเพิ่งจะหาเจอ มันไม่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ ยี่สิบ acres เหลือแค่ในในโลกเลยประมาณไม่มากกว่า
ครับ
ห้าร้อย กิโลนะครับ แล้วก็ชิ้นหนึ่งอะครับ ก็ หนึ่งร้อย เหรียญ
ครับสามพันบาท
ครับผมโบนัสช็อกโกแลต
อ๋อขอทราบที่มาของเขาได้ไหมครับเขาแบรนด์เขาชื่ออะไรนะครับ
ใช่ โบนัส
โบนัส
ใช่
ครับ
มันชื่อครอบครัวของเขาครับ
เป็นครอบครัวที่ทำช็อกโกแลต
ใช่ครับได้นามสกุลของเขาใช่นี่เลยครับ
คือทั้ง family ทำแต่ช็อกโกแลตมาหลายชั่วอายุคน
ใช่หลาย
ครับ
generation เลยครับผม
ตระกูลนี้อยู่ในประเทศอะไรครับ
อ่าเขาเป็นคนฝรั่งเศส
เป็นคนฝรั่งเศส
คนฝรั่งเศสแต่เขาจะมีพวก plantation ทั่วโลกส่วนมากมันจะอยู่ South America
ครับ
ใช่เหมือนโคลอมเบีย พวก ชิเล่ก็มีนะครับ พวกนิการากัวก็มีแต่ของอันนี้มันมาจากโคลอมเบีย
ครับ อือฮึ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวมาจะพาทุกคนผู้ชมด้วยนะเข้าไปที่ช็อกโกแลตของเราขอโทษด้วยนะที่ผู้ชมมันไม่ได้กลิ่นแต่กลิ่นมันจะหอมมาก
ครับ
คือเราไม่เคยพาใครเข้าเข้าเข้าไปข้างในมาก่อนนะครับ
โอ้โหขอบคุณมากผมสัญญาว่าจะไม่จับอะไรทั้งสิ้น
นะครับ โอเคครับผม จริงๆในนี้คือมันจะเป็น desk ของเขาครับเป็นโต๊ะทำงานนะครับ แล้วก็แต่ข้างหลังมันก็มีพวกผลไม้ที่เราจะเอาช็อกโกแลตใส่ในทับทับนั้นนะครับก็มีพวกดีไซน์ของเขา
ครับ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตที่เป็น pure ช็อกโกแลตเลยนะครับ
อ๋อนี่เป็น ingredient สำคัญจากทั่วโลก
ใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็มีพวกดีไซน์ของที่เราทำนะครับ แล้วก็มีโต๊ะเล็กๆ ก็ส่วนมากมันจะเป็น อุปกรณ์ทั้งหมดที่จะต้องใช้เพื่อจะทำ ช็อกโกแลตของเขา
ช่วงหน้าพบกับ Live Cooking Station ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย รอให้คุณมาสัมผัสกับทุกความสดใหม่ของทุกเมนูที่ Red Oven และใกล้ชิดกับเชฟพอลสมาร์ท เชฟชาวออสเตรเลียน ที่เคยปรุงอาหารมาแล้วให้กับควีนอลิซาเบธที่ สอง พร้อมดินเนอร์บน rooftop ที่ชั้น ยี่สิบเก้า สวรรค์ที่ผสมศาสตร์ของอาหารกับสุดยอดวิวของกรุงเทพได้อย่างลงตัว กับร้านอาหารที่ฮอตที่สุดในขณะนี้ Park Society ครับ